อีกทีนะครับเจริญธรรมวันนี้มาตามอยู่ที่ผักโต๊ะนะครับผักโต๊ะ อันนี้พบกับเจ๋งเนาะ
ครับ
หายหน้าหายตาไปหลายวัน <laughs> ทำอะไรมา
ครับ ไปซ่อมเครื่องรถมาครับรถแมคโคร
เออแมคโครนะ
ครับ
อันนี้ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ที่เห็น
น่าจะสมบูรณ์แล้วฮะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้ว
อันนี้เปียกเขากำลังขับปรับอยู่ อันนี้แปลงนี้แปลง สลัดเก่าเนาะ เก็บไปแล้ว ตอนปลูกต้นสลัดใช่ไหม
ใช่ครับ สลัด เก็บไปแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้ผมกำลังจะกลับดินเพื่อจะเปลี่ยนชนิดของพืชนะฮะ
อืม
อันนี้จะเป็น ไชเท้าครับ
อ่ะเอาเอา นี่เนาะดิน
ครับ
ก็ถ้าใครเคยเห็นก็จะสูตรนี้เนาะก็คือควักมาแล้วก็กลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบน
ครับ แต่ว่าอันนี้สังเกตดูก็คืออ่าดินมันจะแน่นนิดนึงฮะ
ฮะ
มันจะแน่นครับ แน่น
แน่นเนาะ
แน่นก็เดี๋ยวจะเติมถ่านเข้าไปอีกครับ
อ่า
ถ่านมันอัดน้อยครับ
เดินพวก
ถ่านเข้าไปครับ
ทางทางทางดินให้มันโล่งโปร่งหน่อยนะ
ครับ
ฐานน้อยนะ
ถ่านน้อยครับตอนนี้
อืม ให้เติมปุ๋ยอะไรไหม
เดี๋ยวเติมครับเติม อันนี้เติมปุ๋ยอยู่แล้ว
ทุกครั้งที่เราปลูกใหม่จะต้องเติมปุ๋ย
ครับ
อาจจะเป็นถ้ามีกวนที่กรนะกวนกสิกรนะนะ
ก็มีผู้อบรมเออมีผู้อบรมเข้ามาดูงาน
อืม
มีการทำปุ๋ยให้สูตรห้าสี่สามสองหนึ่งอยู่
อ๋อมันมีตอนที่เราทำตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวอาจจะไปดูว่ามันถ้ามันใช้ได้ผมก็จะเอาปุ๋ย
อ่า
ห้าสี่สามสองมาใส่
อืม
ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นขวานกสิกร
อ่า อันนู้นนะคือเอเอหอมเนี่ยยังไง
หอมเลยครับ หอมเลยนี่เดี๋ยวอาจจะเก็บพันธุ์ต่อครับเก็บพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ของเราเอง
หมายถึงว่าได้อายุเลยเนาะ
ได้อยู่แล้วครับ
เราเก็บ กินเก็บอะไรเก็บ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเคลียร์แปลงเตรียมแปลงไว้ เพราะว่าช่วงนี้เห็นคุยกับป้าว่าสลัดอะเกษตรกรมีเยอะฮะ
อืม
เราก็จะหลบออกไปไอ้ฉีกแนวออกไปฮะ
อ่า
คืออาจจะสลัดน้อยลงอาจจะ เป็นชนิดหัว ก็มีโต๊ะเคลฮะก็จะรื้อโต๊ะเคลออกอีกฮะ
โตเกียวเลยนะ
ครับ
ทำไมต้องรื้อเออหมายถึงว่าไปดูหน่อยก็ได้
หมายถึงว่ามัน สภาพอากาศมันเปลี่ยนแล้วฮะ แล้วอายุของต้นเนี่ยมันแก่เริ่มแก่หลายเดือนแล้ว
อ๋อ อ่าเนี่ย
เราบำรุงแล้วมัน
มันห้าหกเดือนมันดูแล้วมันก็ยังไม่กระเตื้องอะเนาะ
ไม่กระเตื้องฮะแล้วก็เราว่าเราจะเปลี่ยนชนิดพืชด้วย
พอมันร้อนแล้วมันก็จะมีโรคอะไรมาเพียบพวก
ใช่ครับ
ก็เลยว่า
เนี่ยครับ เวลาฤดูร้อนมาปุ๊บเนี่ย พวก
อ่า
หมัดกระโดดเนี่ยครับ เนี่ย
อ่า
ก็จะเริ่มมา
อ่าหมัดกระโดดนะครับ
ครับ
มันจะมีปัญหามากระโดดจะมีปัญหากับพวกพวกตระกูลคะน้านี่เนาะ
สกุลนั่นแหละครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาออกก่อนแล้วก็จะจะเปลี่ยนเป็นพวก เป็นแรดิชเป็นบีทรูทนะฮะ
อ๋อบีทรูทเรดิสนะครับ
ครับ
นี่คือ ปัญหานะครับพี่น้องต้องเข้าใจว่าช่วงนี้หน้าอากาศเปลี่ยนพวกพืชชนิดนี้จะมีปัญหา
ครับ
แล้วก็จะดูแลยากนิดนึง ทีนี้ถ้าเราจะมาเสียเวลาดูแลมันใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นชนิดอื่นไป
ก็ เปลี่ยนพืชชนิดอื่นอ่า
เพราะว่าอ่าอย่างแปลงเกษตรกรตอนนี้ก็จะเน้นเป็นพวกสลัดกันเยอะฮะ
ตอนนี้สลัดถือว่าโอเคเขาปลูกได้ดีหน้านี้
ใช่ เราก็เลยจะฉีกแนวออกก่อน
อ่า
เพื่อให้มันสอดคล้องกับตลาดฮะ
อ่าอันนี้แต่เราก็จะเน้นหัวตอนนี้ดูแครอทที่เราปลูกไว้หน่อยมัน
แครอทเริ่มมี
ถือว่ามัน
เริ่มมีแล้วครับเมื่อเช้าที่ผมดู
แครอทหัวใหญ่นะครับ
เริ่มมีหัวแล้ว
หัวออกจะเริ่มโตแล้วเป็น
ครับ
นิ้วโป้แล้ว
จะต้องเข้าใจว่าตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยมันเป็นจะเป็นปลายฤดูหนาวเลยฮะ
อืม
มันเลยอาจจะไม่สมบูรณ์
ก็ถือว่ามันได้ไหมเป็น
ได้ครับแต่ถือว่าเป็น baby ก็ได้ครับเป็น
การทรงของต้น
baby แครอทอะฮะ
อืม อันนี้กี่วันเดียวจะเก็บ
เดี๋ยวดู ให้ครบปลายเดือนนี้ก่อนว่ามันจะเป็นไง
ได้เลยนะ
ถ้ามันไม่โตขึ้นอาจจะ เอาออกเลยครับ
อ๋อ นี่นะครับหัวแครอทใหญ่ที่เป็นเป็นพันธุ์ใหญ่นะ
ครับมันเป็นพันธุ์ใหญ่อะครับแต่ทีนี้ช่วงฤดูกาลที่เรามาเริ่มทำเนี่ยมันเป็นเริ่มทำตอนปลายฤดูหนาวแล้วฮะ
ปลาย ปลายหนาวปลายหนาวเข้าร้อน
ครับ
อ่านะฮะนี่การ ถือว่าเป็นการที่เราจะ
เป็นการทดลองด้วยครับผมตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่กล้าเอาเมล็ดพันธุ์แบบที่แบบคุณภาพดีๆเอามาทดลองนะ
ศึกษา ทดลอง อ่า เป็นเมล็ดพันธุ์ทั่วไป
ครับ
อ่ามาดูนี่นะครับนี่ไอ้นี่ถือว่า ดูแลง่ายสุดเนาะสลัดนี่
สลัดที่นี่ อย่างเมื่อปีที่แล้วที่ผมเก็บภาพไว้ช่วงเดือนเมษาที่ร้อนจัดๆผมก็ยังทำกันได้
อืม
ตอนนั้นที่โต๊ะนี้เป็น butterhead ทั้งโต๊ะเลยฮะ
อ่า
ก็ยัง
นี่นะครับอันนี้ปลูกไว้ได้ประมาณสักอาทิตย์นะ
ครับ
ก็ ก็ถือว่ามันโอเคถ้าปลูกสลัดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันก็ยังโอเค
ถึงแต่ว่าทั้งเราจะเลี่ยงในการที่จะไปชนกับเกษตรกรนะ
ใช่ใช่พอ
อ่าแต่ตอนนี้เราก็จะปลูกสลัดกันเยอะ
ครับ
เราก็จะมาเน้นจะปลูกพืชหัว อันนี้ก็ว่าจะปลูกอะไรนี่
อันนี้เป็นไชเท้าครับ
อ่าใช้เท้าจากแปลงนี้เคยปลูกมาแล้วโอเคแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ โอเคครับ
เนี่ยเราก็จะย้ายมาปลูกแปลงนี้อันนู้นอาจจะเอาหอมเก็บเป็นพันธุ์แล้วก็ จะปลูกอะไรวางแผนไว้
อันนั้นถ้าเคลียร์ออกก็ผมว่าจะลองเป็นกลับไปบล็อกชอยอีกรอบครับ
บล็อกชอยบล็อกชอยก็คือกวางตุ้งเบบี้
ชอยกวางตุ้งเบบี้ครับ ครับ
ตอนนั้นที่ลงไปแล้วมัน บัดกระโดดมันนี่เลยหมัด
อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ครับที่มันกระโดดลงกวางตุ้งฮ่องเต้เพราะว่าช่วงนั้นที่ผมทำไว้ปุ๊บ
เอาก็ห้องเตะ
ที่ว่าเราหยอดเม็ดหลังจากหยอดเม็ดปุ๊บผมไม่มีเวลาเข้ามาดู
อ่าปกติมันต้องมาดูประจำว่าจะมีตัวแล้วก็จะ
ใช่มันต้องดูประจำอะ
อ่า เอ่อบล็อกชอยหรือกวางตุ้งฮ่องเต้ก็คือขาวๆนะ
กวางตุ้งเบบี้ครับกวางตุ้งเบบี้ที่เป็นกาบขาวครับเหมือนที่อาคำหนึ่งทำอะ
กวางตุ้งเบบี้ขาวๆกาบขาวอ่านะฮะ
กวางตุ้งฮ่องเต้มันจะเป็นกาบเขียวครับ
อันนี้ประกาศหัวที่เราทำมาแล้วก็โอเคตอนนี้หน้านี้ไม่รู้ลองดูนะครับเนี่ย
ที่เคยจากประสบการณ์ที่เคยทำมามันก็ได้เกือบตลอดนะฮะ
อ่าได้ก่อนเราทุกฤดู
ใช่ครับเพราะว่าผมเอาสายเอาเมล็ดพันธุ์แบบเป็นพันธุ์เบาพันธุ์ไม่ได้เป็นพันธุ์หนักที่อายุเก้าสิบวันอ่ะมันอายุประมาณ
อ่า
หกสิบวันก็เก็บเกี่ยวได้อย่างเงี้ยครับ
เหมือนที่เราทำตอนนั้นนะเนาะ
ใช่ใช่
อ่าอ่า ยังไงไงก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับตอนนี้ก็เริ่มสตาร์ทหรือแปลงหรืออะไรใหม่
ก็ ที่จะทดลองเรดิส อันนี้เราได้เมล็ดพันธุ์เป็นเมล็ดเรดิสแบบ ที่มีสองสีครับ
อ๋อเรดี้ฟังเนี่ย
นี่ฮะ ไม่ไม่ได้เป็นรอบที่แล้วที่เราทำแปลงนี้มันจะเป็นหัวแดงอย่างเดียวอันนี้เอามีขาวกับแดงฮะ
เป็นเป็นแดงเดียว อืม
แต่เรามาทดลองดู
ฮะ เราก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุง เข้าสู่สภาพปกติแล้วก็หน้าร้อนเนาะ
ครับ
<laughs> มาดูที่แปลง มะเขือเทศนะ อ้าว ทำอะไรกันทำอะไรกันอ้าว
ถากหญ้าจ้า
<laughs> อันนี้คือนักศึกษา มาฝึกงานนะครับวันนี้มีโปรเจกต์เริ่มลงภาคเกษตรตากแดดแล้ว อ้าวชื่ออะไรมาจากไหนอ่ะที่รายงานตัวหน่อยตอนนี้เลย
ชื่ออภิญญาใจดีจ้ามาจากมหาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาจ้ะ
อ๋อนู่นน่ะ
ชื่อชื่อนางสาวพิรวรรณ อยู่สุธีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
อ๋อมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
สองอาทิตย์กว่าแล้ว
เทศก็ ตอนนั้นได้ไปทำมีช่วงมะเขือเทศเยอะนะเอาไปทำแปรรูปอยู่เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้มันเริ่มจะ เอ่อ คลี่คลายแล้วเนี่ย ก็มาดูต้นฉบับของมะเขือเทศเลยที่เราเอาไปแปรรูปเนาะ นี่ตอนนี้ทำอะไรเขาให้ทำอะไร
ให้ถางหญ้าจ้ะแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งต้นไม้จ้ะ
อ๋อนี่นะฮะ คือมะเขือเทศในถุงกระสอบที่เราปลูกไว้ตอนนี้มัน พวกรอบข้างมันได้หญ้าได้อะไรมาก็โตอ่า ก็ได้มาเขาเรียก จัดการหญ้ารอบข้าง
มึงเองมึง ฮะมึงหอบ หอบขึ้นรถ ใช่ค่ะกู
นะ
ไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือการปลูกมะเขือเทศในถุงกระสอบนะครับเนี่ย สมัยเรียนได้ลงมาแปลงนี้บ้างวะ
ไม่เคยค่ะ
หรือว่า <laughs> เรียนกันเรียนในห้องนะ
ใช่
เป็นคณะอะไรนะ
คณะมนุษยศาสตร์จ้ะ
มนุษยศาสตร์โอ้โห นึกยังไงถึงจะมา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 นั่นตรงนี้อ่ะ ถึงจะมาฝึกงานตรงนี้เราดูจากอะไร
ก็ search หาจากใน Google นะจ๊ะแล้วทีนี้มันก็ขึ้นว่าที่นี่
อ่า
มีแบบเป็นแปลงสาธิตสอนแบบรับฝึกงานรับอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็เลย
อ่า
เลือกที่จะมาฝึกที่นี่จ้ะ
ก็ดูทั้งคลิปดูทั้งโครงการอะไรนั้นเข้าไปในเพจใช่ไหมหรือไง
ใช่จ้ะ
search ได้อะไร search ใน Google หรือว่าอะไร
search ใน Google แบบหาที่ฝึกงานเกี่ยวกับทางแบบด้านการพัฒนาอะไรเงี้ยจ้ะ
อ่ามันก็จะขึ้นมาอ่า
มันก็ขึ้นอันนี้มาด้วยใช่
แล้วรู้ไหมว่าที่นี่เขาปลูกผักยังไงอินทรีย์ไร้สารพิษอะไรเงี้ย
ก็พอรู้อยู่ค่ะเพราะว่าโทรมาคุยเขาก็บอกอยู่ว่าที่นี่รับปลูกเป็นแบบปลูกผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่มีสารพิษ
อ่า อ่า อ่า
ใช่
พอเข้าใจนะมาเห็นมาอยู่แล้ว สองสามวันนี้พอเข้าใจยัง <laughs> อ่านะ อันนี้เราจะมีกำหนด อยู่กี่เดือน
อยู่สองเดือนจ้ะ
สองเดือน
ใช่
อ่าสองเดือนนะครับอีกสองเดือนก็จะ ฝึกแล้วก็เอาความรู้ไป ถ้าพวกเราจบแล้วไปทำงานอะไรปกติปกติที่ที่ที่เขา
ก็สามารถเข้าในหน่วยงานพวกอบตพวกเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับพัฒนาเกี่ยวกับชุมชนอะไรนี่เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าคล้ายๆคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ นี่ครับมะเขือเทศ ในถุงกระสอบถือว่าโตนะครับเนี่ย นี่เราก็จะใช้น้ำหยด แต่ความชุ่มชื้นนี่มันทำให้หญ้ารอบข้างมันงอกอ่ะวันนี้ก็ต้องมาเก็บ มันจะคุม นะฮะ อันนี้รุ่นแรกที่ปลูกนะครับเนี่ย อันนี้รุ่นที่สอง กำลังโต ก็ ใช้ <coughs> ไม้เป็นตัว พยุงให้เขา เพราะอยู่กลางแจ้งจะมีลมแรงนะนะเนี่ย รุ่นนี้ก็กำลังออกดอกนะ ปลูกให้มันทยอยครับเพื่อจะได้เก็บผลผลิตหมุนเวียนอันนี้ก็คือ ประเด็นหลักก็เอาไปแปรรูปนะครับ ทำพวก ซอส ซอสมะเขือเทศเอ้ยพวกเราทำเป็นอยู่เนาะ จากทำมาแล้วกับป้าเนี่ยซอสมะเขือเทศ ทำยังไงอะ <laughs> เล่าให้ได้ไหม
ก็มันเอาไปแปรรูปได้ใหญ่หลายอย่างนะคะก็ซอสมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศแล้วก็
อ่า
แยมมะเขือเทศจ้ะแล้วก็
อ๋อทำมาหมดแล้ว
ใช่แล้วก็มีมะเขือเทศแช่อิ่มด้วย
อ๋อนี่ทำมาแล้วสามสี่อย่างนะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยป้าพาทำสามสี่อย่างนะครับอันนี้ฮะ
ใช่จ้ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็จะมีคลิปให้ดูนะครับเรื่องการทำซอสมะเขือเทศยังไง เป็นการแปรรูปผลผลิตที่เราผลิตมาแล้วเนี่ย เอาไว้ใช้ ก็มาติดตามดู ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูครับสตรอเบอรี่นะครับเนี่ย ก็จะมี ดอกครับคงจะติดลูกนะเนี่ย โอ้มีลูกด้วยครับเนี่ยสตรอเบอรี่ ออกลูก ปลูกไว้กินนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ กำลังติดดอกออกลูกนะครับสตรอเบอรี่ของเรา ปลูกใส่ถุงในกระสอบแล้วก็วางไว้บน อันนี้จะทำอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
ก็
การดูแลนะ
ดูแลสางต้น
อืม
ทำความสะอาดต้น
อ๋อนี่มันก็ได้กินลูกมันนะ
ก็ได้กินเรื่อยๆครับ
อ่า
ได้กินเรื่อยๆมันก็ออกเรื่อย
อ่า รสชาติเป็นไง
ๆเอ่อ ออกหวานฉ่ำอยู่ อมเปรี้ยวอมเปรี้ยว
หวานฉ่ำอมเปรี้ยวอันนี้อันนี้เราปลูกมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ นี่เข้าปีที่สอง
ปีที่สอง
ครับผมมันเหลือตั้งแต่ปีที่แล้วก็เลยเลี้ยงไว้แต่ยังไม่ได้ทำ ทำต้นมันยังไม่ได้ทำรุ่นก็เลย
อ่า มันได้ได้ผลไหมถือว่าอันนี้ไม่ได้มันจะมันจะได้กี่ปีอ่ะ
อืม
ปลูกไปแล้ว
ก็ทดลองดูนะผมก็ยังไม่รู้ก็คือเพิ่งเพิ่งมาทดลองดูแลเพิ่งทดลองมาปลูก
อ่า เป็นจริงเป็นจังไงนะ
แต่เขาว่าประมาณสักสามสี่ปีได้อยู่
อืม
แต่มันจะมีไหลออกมาเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวปีเดี๋ยวรุ่นต่อไปว่าจะเก็บไหลเปลี่ยนไหลละเปลี่ยนเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนไหลแล้วก็เอาใส่ถุงเพิ่มไปใส่ก้าเพิ่มใช่ไหม
ครับผม แต่ว่าตัวเนี้ย
อืม
ทดลองมาเนี่ยปีนี้พอรู้แล้วว่าน้ำไม่พอเนี่ยมันจะเฉาจะเสียหายอยู่
อืม
ต้องต้องทำระบบใหม่เดี๋ยวใช้น้ำใช้อะไรให้มันดูดีหน่อย
อ่ะ
อันนี้มันเวลาเปิดสปริงเกอร์แล้วมันไม่ค่อยตกใส่
มัน อ๋อ
ส่วนน้อยส่วนน้อยแล้วมันต้องใช้น้ำเยอะไงแล้วมันกระจายไปหมดอะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวต้องทำแบบใหม่
อาจจะให้หัวมันเล็กลงหรือว่าหรือว่าเอาจุ่มเลย
ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องศึกษาดูไปเรื่อยๆว่าวิธีไหนมันจะเหมาะสม
อ่าเราดูผลด้วยนะ อ่า
มันมีอยู่อีกอีกชุดนึงคือทำใส่กระถางยาว อยู่อยู่ตรงนู้นไปดู
อ่า ไปเลย
<coughs> อันนี้ก็ทดลองทำว่ามันเป็นแบบ เอ่อเก็บน้ำอยู่ข้างล่างได้ เพราะกระถางแบบนี้มันจะไม่ไม่รั่ว ไม่มีรู
อ๋อ
เราก็เลยทำแบบสองชั้น
อ่า
ชั้นบนจะเป็นดินชั้นล่างจะเป็นน้ำ
อ่า
นะครับ แล้วก็ลดลดน้ำข้างบน ถ้าเกิดน้ำมันเยอะเนี่ย เราก็จะเจาะรูออกด้านข้างให้มันระบายออก
อ่า อ่า
คราวนี้มันก็จะเหลือชั้นที่มัน
มันจะก็รักษาความชื้นไว้
ใช่ใช่ก็คือข้างล่างก็จะมีน้ำข้างบนก็จะเป็นดิน
อ่า
เพาะปลูก อันนี้ก็เพิ่งลงเมื่อ
แต่ว่าที่นี่ปลูกมันได้ผลเนี่ยมีลูกได้กินนะถ้าเราดูแลใช่ไหม
สามสี่วัน ครับผม
อ่า
เอ่อเห็น พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาบอกแนะนำว่าเอ่อสตรอเบอรี่เนี่ยเขา ชอบน้ำ ผมก็สังเกตอยู่อ่าถ้าถ้ามีน้ำถ้ามีความชุ่มชื้นเนี่ย
อ่า ให้ชุ่มตลอดนะ
จะออกลูกได้ดี จะออกลูกได้ดี แล้วก็รสชาติจะดี
อืม อ่านะฮะนี่
นี่ทดลองเลี้ยงดู
แล้วได้ได้ลองไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้ไอ้เพิ่มความหวานอะไรเนี่ยเคยเคยลองไหม
เออตัวนู้นตัวนู้นใช้อยู่
แล้วมันเป็นผลไหมมีผลไหม
ตัวนู้นใช้อยู่ มีผลมีผล
ไอ้หมักไอ้หมักไอ้หมักไอ้
ก็หวานขึ้นหวานขึ้น
อะไรขี้แดดนาเกลือกับขี้มะขี้ค้างคาวนะ
คิดดันนะเกลือกับ ครับผม ก็ลองเอามาใส่เอามาใส่ครั้งเดียว
อ่านะฮะ นะ
<laughs> เวลาเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำต้นอันนี้ก็เพิ่งมาทำเดี๋ยวรออีก
อ่าถ้าทำต้นดีลองฉีดสักเหมือนคาราวันเว้นวันนะว่าเอออาทิตย์ละสามครั้งได้ไหมฉีดพ่นนะแล้วใส่ไง
ครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวจะทดลองดู
ลาดลาดนะ อ่าอ่า
เพราะอันนี้ก็เริ่มทำจะหมดละเดี๋ยวก็จะหมดละเดี๋ยวก็จะเอาไอ้ขายข้าวมาใส่แล้วก็จะฉีด
อ่าถ้าบำรุงคือ บำรุงบำรุงขึ้นมาใหม่แล้วก็อาจจะฉีด
ครับผม ครับผม
ดูแลให้เป็นระบบนิดนึงอะนะอ่าเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างสตรอเบอรี่นะครับพี่น้อง
ครับผม
ใครสนใจก็ ไม่รู้ข้างล่างปลูกแล้วมันจะได้ลูกป่ะ
เออผมลองเอาไปให้พี่สะใภ้เลี้ยงอยู่ที่
อ่า
เอ่อพิษณุโลก
อ่า
ก็ อยู่ที่น้ำอย่างเดียว
อ๋ออยู่ที่ความ
อากาศผมว่าไม่ไม่ค่อยมีผลนะเพราะออกมาก็ลูกลูกใหญ่เหมือนกันลูกใหญ่ประมาณนี้แหละ
อ่า อ่านะครับ
ลูกใหญ่แล้วก็หวานเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวยังไงก็มาตามดูกันนะครับพี่น้องอ่าได้ผลยังไงทั้งสูตรนี้สูตรนี้อ่าแค่นี้นะครับ
มีเรื่อยๆครับผม